ส่งมา
กลัวมันมาดิ
มันมาก็เล่นตรงนี้เลยกลัวอะไรอ่ะ
ได้
นะครับ พวกไม่ออกโหนกระแสแล้วเนี่ยครับ
ผมพูดตรงๆนะไอ้ผู้รันบูธ
ฮัลโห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 ลมึงดันมา
พูดไม่ได้ยินอ่ะมีหู
เจอแล้วนะมันมานะมันดันมานะมันดันมานะ
เอาแต่มาเข้าอุโมงค์นี่เข้าอุโมงค์ไปเข้าอุโมงค์ไปเข้าอุโมงค์ไป
เข้าอุโมงค์มาเข้าอุโมงค์มาคนน้อยเลย
มาเข้าโมงมาเข้าโมง
แต่ไงนางอะไรอะไร
ต้องไปอุโมงค์ไหมไปอุโมงค์ไหมต้องไปอุโมงค์ด้วยว่ะ
นี่มามึงถอยมาไปอุโมงค์ถอยมาไปอุโมงค์ถอยมาไปอุโมงค์ให้มันเข้าอุโมงค์มาหาเรา
ตรงแลมโบตรงแลมโบ
นี่มาตรงแลมโบมาตรงเสียงกูมาตรงเสียงกู
ถอยมามึงถอยมาไอ้ตับมึงถอยมาถอยมาเปล่า ตรงต้นโมงเลยเนี่ยตรงทางเข้าอ่ะฝั่งปั๊มมาฝั่งปั๊ม
พี่เซได้ยินเสียงผมยังพี่เซ
ถ้ามึงเล่นไปอุโมงค์มึงฉลาดหน่อยนะเพื่อนมึงหย่อนศพได้นะเว้ยตรงอุโมงค์เนี่ย
อุโมงค์เล่นไปอุโมงค์
ใช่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 หย่อนได้หย่อนได้
ไอ้โดดตกนะมึงหย่อนศพ
มึงฟังกูก่อนฟังกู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  มึงฟังกูถ้าเกิดว่ามันมาปุ๊บมึงต้องชนให้มันอยู่ในอุโมงค์แล้วเราอยู่นอกอุโมงค์นะเข้าใจไหมอย่าให้มันหลุดเข้ามาข้างหลังนะ
พี่ได้พี่ได้
มึงฟังกูผมเอ้ยผมแดงทุกคันมึงมารับให้เพื่อนดิผมแดงทุกคันเลยขอเปลี่ยนผมแดงทุกคันมาอยู่ข้างหน้าผมแดงทุกคันมาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้ารับให้เพื่อน
ผมแดงพี่เบา
ไอ้แท็กสีเขียวมึงเนี่ยมึงไอ้แท็กสีเขียวไปจอดข้างๆแท็กสีชมพูดิเดี๋ยวมึงลงตรงแท็กสีเขียวนะใครเป็นคนขับอะแท็กสีเขียวอะ
รู้เรื่องพี่รู้เรื่อง
เจ็บ
โอเคเดี๋ยวลงตรงเจมนะผมแดงสี่ห้าคันมาอยู่ข้างหน้าเลย
ไอ้รถมึงเยอะ
เสียงกระตุกเสียงกระตุก
ไอ้พวกแท็กที่มันถึกๆอ่ะมึงมาข้างหน้าดิอยู่ข้างหลังมึงต้องดันสวนเขา
โหลพวก
ไม่เราชนแค่4คันไงเราชนแค่4คัน
ไม่ถ้ามึงชน4คันมึงรับมันไม่ไหวหรอกสุดท้ายมันจับแล้ว
ไม่มันต้องเปลี่ยนถ้าเกิดว่ามึงเลือกจะเล่นอุโมงค์ต้องทั้งหมดแต่ว่าพรมแดง4คันมาอยู่ข้างหน้าให้เพื่อนก่อน GTO ไปไหน GTO ออดี้มานี่
นี่
ไอ้หลอดตอนปั๊มอย่าโดนไม้นะเว้ยมึงอย่าพูดอันนี้ ไอ้รถมันปะ
ไอเชิญรถสีอะไรเพื่อนจะได้จำได้
สีเขียวไม่พี่บอกว่า
ลงมึงลงตรงแท็กสีเขียวอะแท็กสีเขียวแก่มึงเห็นป่ะเขียวเขียวแบบชาเขียวอะมีอยู่คันเดียวน่ะ
ไอ้มึงต้องบัมสู้นะเว้ยมึงต้องบัมสู้นะไม่บัมสู้มึงเขาดันออกมานะ
พี่บอลพี่ถ้าพี่คิดว่าจะมาอะไรพี่จะลงพี่บอกนะผมคนลงแล้วลงพร้อมกัน
ฮัลโหลมึงเห็นรถกูใช่ไหมเพื่อน
เห็น
ไม่เห็นวะ
มาแล้วเต็มเลยมันเต็มมาแล้วเต็มเลย
มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วมาดิมาดิมาดิสัตว์
มาแล้ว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 นะ
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
ชนชน
ขอไฟก่อนปั๊บชนไปชนไป
ชนไปใหญ่มันออกมาชนไปชนไปใหญ่มันออกมา
ชนไปเพื่อนชนไปชนไป โฟกัสได้เขียวโฟกัสได้
แท็กเขียวเตรียมลงเตรียมลงแท็กเขียวเตรียมลงแท็กเขียวเตรียมลงแท็กเขียว
เป่าอุโมงค์นะเพื่อนเป่าอุโมงค์นะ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 
ใครล่วงขึ้นมาใครล่วงขึ้นมาใหม่ใครล่วงขึ้นมาใหม่ลงดิลงดิพาเพื่อนลงดิลงลงลงให้หมด
ลงหมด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 
มาเคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์มันเลย ไม้ล้มไม้ล้ม ล้มอีก ไม่ไหวไม่ไหวไม่มีทางไหวไม่มีทางไหวกับมึงไม่มีทางไม่มีทางไหวไอ้สัตว์กระจอกตัว
เว้ยแก๊งกะไอ้สัตว์แก๊งมึงแตก
ดันขึ้นมา
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เฮียตายดิเฮีย เพื่อนก่อน อาชูล่า
อะไรปืนมึงยิงใกล้ไปน้อง เฮ้ยเอาต่อเพื่อนดิเอาต่อเพื่อน
ผมต่อไปด้วยไอ้เด้ เฮียอะไรอ่ะ
เออเอาดิเอาดิเอาดิก็เอาดิก็เอาดิ ก็เอาดิมึงก็เอาให้ไหวละกันก็เอาให้ไหวละกัน ชุบเลยน้องชุบเลยชุบเลย การกีฬามึงดันขึ้นไปดันเข้าไปการกีฬามึงดันไปอีกดันไปอีกไอ้ซอดันไป เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่ามีแค่เสียงหรือเปล่าเดี๋ยวมึงรู้แน่ล่ะเดี๋ยวมึงรู้แน่ เออพวกมึงก็เสียงดังเถอะเสียงดังก็ต้องกูให้ได้ก่อนเฮีย
มันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
เลยมึงหนีว่าคนมึงไม่แพ้มึงไอ้กาไอ้เหี้ย
ชุบไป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  ชุบไปมันจะหมดแล้วเนี่ยกระจอกชิบหายเลย
นี่เกิดแล้วนี่เกิดแล้วนี่
กระจอกจัดกระจอกจัดไอ้เหี้ยกระจอกจัดกระจอกจัดไอ้สัส
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
สองแกงก็ไม่ไหวกูพูดเลยสองแกงก็ไม่ไหว
ยกกู ไอ้เหี้ยยกนี่ยกกู
กูจะแพ้ได้ไงกูยังไม่เคยแพ้ใครเลยไอ้สัตว์กูไม่แพ้หรอกไอ้เหี้ย ชุบไปชุบไป กลับไปกลับไปน้องกลับไปกลับไปขอโทษครับขอโทษครับโทษครับ กูโลนะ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  เออเดี๋ยวกูก็ลุกเดี๋ยวกูก็ลุก
มาเพื่อนตายเยอะ
เป็นไหมเนี่ย
ไอ้ว่าไอ้ว่าไอ้ว่ามึงยิงปืนไปดิไอ้ว่ามึงยิงปืนไปดิปืนมันเห็นบ้ายิงฟรีอยู่น่ะไอ้เหี้ยประตูไม่มีน่ะ ประตูไม่มีน่ะปืนมันประตูไม่มีปืนมันประตูไม่มีน่ะจะคือรถกูนะไอ้เด็กเหี้ย
รถที่กูรถที่กูมึงทำไมรถที่กู
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับรถกูอย่ายุ่งกับรถกูอย่ายุ่งกับรถกูครับน้องอย่ายุ่งกับรถกูครับน้อง เป็นตัวชบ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 ให้หมดเป็นตัวชบให้หมดมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วไอ้สัตว์มันหมดแล้ว
ไวไปป้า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 
กลับไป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 เคลียร์กลับไปเคลียร์
ข้างหลัง
ดูออกไปพี่ดูออกไปพี่
กูไปเคลียร์ปืนกูเคลียร์ปืนให้กูเห็นปืนแล้วกูเห็นปืนแล้ว เอ้กูยิงไม่ออกวะ น้องน้องเม็ดเดียวนะอันนี้
กลับไปช่วยเพื่อนในวงไฟแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาฆ่าปืนไปดิมาฆ่าปืนไปดิ
อันมือเลยพี่
ฆ่ามันมาฆ่าปืนมาฆ่าปืนตัวนี้มาปืน มันตายมันมาฆ่ามันมาฆ่าไปได้
หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมด
เพื่อนไปหา
ไปไหนไอ้เหี้ย
ผมมาศพนะพี่
เฮ้ยหลังจนมึงจะหนี
ขยะเลยนะ
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เพื่อนไม่หมดดิ
เพื่อนอย่ามัวเล่นอย่ามัว
ไม่เห็นศพ
มาช่วยเพื่อน
ทำไมกูไม่ติดวะ
อุ้มศพไม่ติด
เฮ้ย section เกินเหรอวะ
ศพไม่ติดอุ้มศพไม่ติดอุ้มศพ
ใครพูดอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกไอ้สัตว์
ใครพูดอุ้มศพไม่ติดวะหน้าเสียงไม่เหมือนเพื่อนกูเลย
โคตรกระจอกโคตรกระจอกมากไอ้ควายไอ้กระจอก
กระจอกโดนกลืนกระจอก
อุ้มศพไม่ติดหลายศพเลยวะ พี่โชว์ไว้ผมก็ได้มา
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
โคตรกาก
เฮ้ยมึงบอกเพื่อนดิว่ามึงบอกเพื่อนนะว่าห่อทุกตัวยกเว้นศพผู้หญิงศพผู้หญิงเก็บไว้5 ศพอะ
ศพไปไหนพี่โชค
มียัดมียัดมียัดไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงมียัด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 
ปืนหน่อยเอาปืนหน่อยเนี่ยแท็กเนี่ยปืนตกเนี่ยปืนตก
เชียร์ทุเรศไอ้ควย
เฮ้ยมึงฆ่านี่มันชุบมันชุบมันชุบเนี่ยเอาดิเอาดิอ้าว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  อ้าว
รวมตัวพวกโง่รวมตัวไอ้พวกโง่
ไอ้ที่อยากเป็นลูฟี่เหรอไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยบากี้พ่อพี่มี่ ไอ้เชี่ยบากี้ไปไหนมึง เป็นลูฟี่เหรอไอ้สัตว์
ฟังโกฟังโกกากินังกากินังถือศพคนละศพแล้วขึ้นรถ เฮ้ยฟังโกถือศพคนละศพแล้วขึ้นรถถือศพคนละศพแล้วขึ้นรถเลย
ไอ้ถือศพคนละศพแล้วขึ้นรถ
กูตายกูตายกูตาย
เอามาเลยมาเลย
ถือศพคนละศพแล้วขึ้นรถ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
คันไหนรถของมันเหรอ โอเคโอเคโอเคมึงขับเลยน้องมึงขับเลย
พี่บอลพี่บอลอยู่ไหนพี่บอลอยู่ไหน
มึงฟังกูถือศพคนละศพขึ้นรถได้แล้วขึ้นรถได้แล้ว เฮ้ยมึงฟังกูมึงทิ้งศพผู้หญิงไว้แล้วอุ้มผู้ชายให้หมดผู้หญิง5 ตัวเก็บไว้ พยายามอุ้มผู้ชายไปให้หมด ขึ้นรถขึ้นรถเข้าวอเดี๋ยวสั่งเอง ขึ้นรถขึ้นรถเข้าวอเดี๋ยวกูสั่งเองขึ้นรถเข้าวอขึ้นรถเข้าวอพยายามอุ้มผู้ชายอย่าอุ้มผู้หญิง
ชุบมิมี่คนนึงชุบมิมี่
ฟังกูฟังกูขึ้นรถขึ้นรถเข้าวอเดี๋ยวสั่งเอง
พี่ดิวายมึงไปเช็คเพื่อนข้างล่างหน่อยดิเพื่อนข้างล่างเหมือนจะโดนนะ ดูเพื่อนข้างล่างให้หน่อยไปดูเพื่อนข้างล่างให้หน่อย พูดต่อหน่อยตรงกลางไฟมึงบอกเพื่อนมาออกสะพานกลางสะพาน
ใครมือว่างกลางสะพานมีศพ
เด็กมา
ใครมือว่างกลางสะพานมีศพกลางสะพานมีศพ
หลังไฟศพเยอะมาก
กลางสะพานมีศพ
ตรงหน้าอุโมงค์บอกเพื่อนที่ให้ออกมาศพใครไม่มีศพอ่ะ
เร็วเร็วเร็วช้ามากช้ามากเร็วเร็ว
มันมีเพื่อนที่อยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะพี่
ตรงนี้หน่อยตรงปืน
นี่มีอีกศพหนึ่งเนี่ยมีอีกศพหนึ่งมีอีกศพหนึ่งกลางสะพานมีอีกศพหนึ่ง
กูช่วยพี่โชกูช่วยพี่โช
กลางสะพานมีศพหนึ่งใครยังไม่มีศพปะ
เฮ้ยช้ามากเร็วกว่านี้
ลงนะเดี๋ยวตำรวจลงนะ
มึงฟังกูแยกย้ายเดี๋ยวห่อพร้อมกัน
รถประมูลมาหลุดเหรอที่เจสอ่ะ
เออได้รถมาแล้ว
โลโลโลเพื่อนฟังผมนะเราต้องแยกได้แล้วนะครับเราต้องอุ้มนะ
เออเดี๋ยวห่อพร้อมกันเดี๋ยวห่อพร้อมกัน
พร้อมกันเราห่อมาใครยังไม่ห่อบ้างมีใครยังไม่ห่อบ้าง
ยังไม่ห่อยังไม่ห่อ
เอาฟังเตรียมตัวไปหาที่รอห่อไปหาที่
ไม่เดี๋ยวฟังกูเดี๋ยวฟังกูมึงมีห่อในตัวเลยใช่ไหมตอบดิใครไม่มี
เดี๋ยวพี่มึงขอเอาหลังด้วยแป๊บนึง
หยิบตอนนี้หยิบตอนนี้เดี๋ยวกูสั่งเอง
หาที่ปลอดภัยเราห่อ
ฮัลโหลพี่ผมไม่มีห่อ
ไม่เซ็ตล่ะ
ไม่มีห่อเดี๋ยวมึงไปหามึงไปหาแยกเองเออช่างมันเดี๋ยวให้มันไปหาแยกเองใครที่มีฟังกูกูจะสั่งแล้วเร็ว
ๆเดี๋ยวแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอเวลา
ฮอไปแล้วฮอไปตรงสะพานแล้วฮอไปตรงที่มึงเล่นแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหมใครไม่พร้อมพูด
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไปหนึ่งสองห่อเลย AD 6อันปากฉลาม
ตอนนี้อยู่เขาดีจีนะเขาดีจี
กูเข้าไปเล่นในเมืองให้
เอาวนเข้าไปเล่นในเมืองให้ได้รถประมูล GPS มา
ตำรวจอยู่สะพานเหล็กค่ายทหารหนึ่งคันนะมันกำลังขับไป
เรื่องเอาเรื่อง
เข่าไม้นะ
ผมกำลังเอาศพพวกมันอีกสองศพกลางสะพานนะพี่เดี๋ยวไปที่ของ
ไปเล่นฝั่งบ้านอาทิตย์หน้าหน่อย
ผมไปลงไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป แล้วก็เขาโคเคนอ่ะ ตำรวจตัวที่โพเหมืองอันนึงคันนึง
ตำรวจอันนึงเหรอมึงเรียกน่ารักเนาะ
ฮัลโหลมีใคร ใช้เทสลาไอ้0042ป่ะ RDD อ่ะมีรถ